สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจ๊ะ นงผณีตอบกลับทนายเดชาหลังสงสัยเรื่องภาษี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เสียหายจาก FOREX-3D สำหรับจ๊ะ นงผณี ซึ่งก่อนหน้านี้มดดำคชาภาเคยเผยว่าจ๊ะสูญเงินลงทุนไปกว่า 20 ล้าน แต่ต่อมาจ๊ะไปออก YouTube ของพิมรี่พาย ก่อนจะโดนเพื่อนแซวในรายการเรื่องเสียเงินไป 20-30 ล้าน แต่จ๊ะตอบกลับว่าไม่ใช่ 20 ล้านจ้า 60 ค่ะ 2 รอบค่ะ ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้เพราะว่าโดนหลอกเงินสดค่ะ ภายหลังประโยคดังกล่าวถูกสื่อหยิบยกไปตีข่าว วันที่ 9 กันยายน 2565 ทนายเดชากิติวิทยานันท์แชร์ข่าวของจ๊ะผ่านเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์โดยระบุแคปชั่นว่าสรรพากรน่าจะเข้าไปตรวจสอบว่าเงิน 60 ล้านได้เสียภาษีหรือไม่อย่างไร ทุกวันนี้มีดารานักร้องแม่ค้าออนไลน์โชว์เงินโชว์ทองเยอะแยะมากมาย เข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับเพื่อจะได้เงินเอามาใช้จ่ายสำหรับประชาชน ต่อมาจ๊ะ นงผณีได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของทนายเดชาพร้อมระบุว่างงกับทนายสงสัยไม่ได้ตามชีวิตจ๊ะจริง ก็บอกอยู่ทำงานใช้หนี้อยู่จ้าทำทุกวันเลยส่วนสรรพากรจ่ายทุกปีจ้าพร้อมแนบอีโมจิโอเค นอกจากนี้จ๊ะทิ้งท้ายสั้นๆว่าฉันเป็นผู้เสียหายค่ะไม่ใช่เป็นคนโกงสติค่ะโดยเธอนั้นก็ได้คอมเมนต์ในโพสต์ของตัวเองพร้อมแนบรูปย้ำการทำงานหนักของตัวเองกับข้อความที่ว่าอยากถามกลับตั้งแต่เป็นทนายเคยคลายทุกข์ใครได้บ้างซึ่งคอมเมนต์นี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ตอบกลับกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ